แป๊บหนึ่งนี่มันแกนคอเซ็นเตอร์ปะวิจาชี้จ,จันจันเลยเอ้ยกุปปาสวัสดีทุกคนเวอร์ชันด้อยชามาแล้วค่ะทุกคนคือช่วงนี้มันช่วงนี้มันมีข่าวแบบแก๊งคอเซ็นเตอร์บ่อยนะคะมีบ่อยมากเลยแบบว่าไอชัเห็นหลายคนโดนเลยค่ะแบบ ช่แต่วาชายังไม่โดนสักทีคือมีแต่คนแบบว่าเออมีแต่คนแบบเออกลัวกลัลัวแต่ว่าแต่ว่าผมเนี่ยผมผมอยากเจอมานานแล้วแต่ว่ามันไม่มาสักทีไม่มาสักทีค่ะขอเกงคอเซนเตอร์ขอแบบขอดุๆมาหน่อยได้ไหมคะจัดมาดิอยากปะท้ามานานแล้วเผร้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 เร้เรเรเร้เร้เเ สวัสดีครับนี่คือหนังสือแจ้งเตือนจากการค้างชำระของบัญชีธนาคารแมวเหมียวนะครับตอนนี้เนี่ยทางธนาคารจะทําการหักยอดบัตรเครดิตของบัญชีธนาคารของคุณนะครับถ้าเกิดว่าอยากที่จะทราบข้อมูลเพิ่มเติมกรุณากด9เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับโอเคโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีครับพ่อดีเห็นโทรเข้ามาค่ะว่า ทางหนูมียอดค้างชําระกับธนาคารใช่ไหมคะคือคือแต่ว่าแต่หนูไม่เคยเปิดบัญชีกับธนาคารแมวเหมี่ยวเลยนะคะคือปกติจะมีแต่ของธนาคารมูมูอย่างเดียวอะก็เลยสงสัยอะค่ะว่ามันมีได้ยังไงอะคะอ่ะไม่ทราบว่าขอทราบชื่อแล้วก็นมสกุลเพื่อทำการตรวจสอบได้ไหมครับค่ะค่ะค่ะไอศิกาวัชนารโรดค่ะได้ครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวทางเรากำลังดำเนินการตรวจสอบนะครับ เออ่จากการตรวจสอบแล้วพบว่าคุณไอศการนะครับมียอดค้างชำระอยู่ที่จำนวน2.1ล้าน1แสนบาทโดยทางเราเนี่ยได้ทำการอายัดบัญชีของคุณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะปลดอายัดคุณไอิการจะต้องฝากเงินที่ตู้ a t ทเข้ามานะครับแป๊บหนึ่งนี่มันแกงคอเซ็นเตอร์ปะว <c oughs> ิจาชี้จัันเลยเอ้ยบทจะมาก็มาเลยเหรอคะ <c oughs> ได้ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอไอศกรีดนั่แน่ <c oughs> อ๋อค่ะคือว่ากำลังจะไปซักผ้าแล้วอะคะ่ะคือช่วงนี้แดดกำลังดีตากผ้าที่คือแบบว่าโหอมมันหอมแบบมันเมื่อวางเลยคะ่ะเอ่อครับเอ่อเป็นสะดวกฝากเงินภายในช่วงเย็นวันนี้ได้เลยใช่ไหมครับยอดทั้งหมดนะครับก็สองล้านหนึ่แสนบาทนะฮะพอดีจะได้ทันตัดยอดกับทางธนาคารเราด้วยเลยนะครับโอ๊ยกินข้าว มพงกินข้าวเบงอะเตงหูหมูกระทะคือแบบว่าหมูกระทะปากซอยอร่อยอร่อยแกอร่อยมากน้ำจ้มน้ำจิ้มคือแบบว่ากินไม่เหลือจัดแบบอือร่อยมากชุนเชียวก็คือมองคอเลยเอาไว้ยังไงล่ะสิพอนุ่มขอลูกคนบันไซคนบันไซคนบันไซยอดสองล้านหนึ่งแสนนะครับคุณเอออย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันตัดยอดนะฮะอืม เราก็คือแบบคึกคืนก่อนอ่ะไปกินข้าวเหนียวมะม่วงแบบ Mango Sticky Rice กับดั๊ด y มาคือแบบดั๊ด y เพิ่งกลับมาจากยูเนี s ยนซีทูฟเมริค่าคือแบบโอ้รอนานมากเลยแกคือแบบเราคือใจห่าร้านคือวุ่นมากคือแบบเมื่อไหร่จะได้กินอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าโชคดีนะคะที่ my friend my best friend นด์เขาซื้อมาพอดีแต่ว่าเสียดายแบบมันค่อนข้าในใจจุ๊ซิจุ๊ซิแบบน้อยไปหน่อยอะไรแบบเนี้ยสงสัยว่าเวลาที่เอ่อตอนนี้ไรเดอร์คือเอ่อขับมาคือนีากจะตัก ลมมาเยอะพี่หน่อยอะค่ะอมยาไรโนแกอะไรวะนี่เป็นคนปะเนี่ยพูดจาฟ้งองหลุเรื่องเนี่ยฮะอะไรหรอคือ,ค,อคือตอนนี้เราก็เราก็กำลังจะไปหาหน้องๆไงคือแบบเออเนี่ยเปิดห้องรอมาสักพักแล้วคือแบบอดใจไม่ไหวจริงๆจ,จ,จ,จะต้องไปเยี่ยม my bestie แบบไป say hi hello hello my friend long time no อะไรแบบนี้สักหน่อยได้ปะไม่ได้เลยหรอหครับเออดีมากเลยครับ ขอให้จเจริญเจริญนะครับเดี๋ยวอย่าลืมชําระยอดด้วยนะครับรู้ใช่ไหมครับว่าถ้าไม่จ่าย,ยจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่รับประกันนะคือคือคือตัวแก้วนายกนกไหมคะไอ้อยนะไม่รอนนายนมร้อนน่ทล่าร้อนน่าถอดของซากิปปี้แล้วก็มีร้อนคีค,ค่ะไม่เอาไปค่ะเอาไคือเอาไปขอคะเฮ้ยไปคายลิ้นออกไปเป็นไรบ้าปะคุณ นี่ทนไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งข้อมูลไปให้สอน,นอมารังก้าให้เขาดำเนินคดีคุณเลยเดี๋ยวนี้ รงกายอยู่คือหลังจากที่กินเขาเนี่ยมม่ม้ไปเยอะมากคือถึงแม้ว่ามันจะซีซีแล้วมันจะแบบว่า Delicious มากก็ตามแต่ตว่าแต่รู้สึกว่ามันแคลอรี่มันคือขัานที่จะเยอะมากคือแบบแล้วไอเอฟไม่ได้ช่วยอะไรเลยแบบปากก็บอกว่าจะคุมจะคุมแต่ว่าสุดท้ายก็กินเลยบอยู่ดีคือแบบแล้วนอกจากนี้มีไปกินบุฟเฟ่กับเพื่อนไม่พักเลยคือมันจะพอแม่ถำจริงแบบจะบอกไหมอ๋ลโอ้ยแค่นี้แหละครับไม่คุยแล้วคุยไม่รู้เรื่อง อ๋ออ๋ออไม่เอาตกี้มในกรอบหรอออตกีิ้มในกรอบมีลุในนมนุ่นตุวแรกนุ่นตัวตัวของกปแล้วก็มีลุยูบะคะ่ะไม่เอาหรอกคะ่ะเฮ้ยไม่ทนเลยอะไรกันครับเนี่ยงง